สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่ June นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะณตอนนี้นะคะ เมื่อวานนะคะพี่ June ก็คุยไปเรื่องการจับ จับโกหกนะคะ วันนี้พี่ June ก็จะมีอ่าอะไรมาแนะนำทุกคนเช่นกันนะคะ คือ ในระหว่างที่เราอ่าทำงานหรือว่าระหว่างที่เราอ่า ทำ ไม่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคะดำเนินชีวิตไปทุกวันทุกวันนะคะ เราก็จะมีเพื่อนนะคะ หรือจะมีคนรอบข้าง วันนี้พี่ June ก็จะมา ทำวิธีแนะนำวิธีว่า ลองดูว่าคนไหนนะคะ คนไหนที่คบคุณเพื่อผลประโยชน์นะคะ หรือหลอกใช้คุณนั่นเองนะคะ คบเพื่อความจริงใจหรือคบคุณเพื่อหลอกใช้และมีผลประโยชน์นะคะ ดูยังไงนะคะ ดูคนพวกนี้ดูยังไง ทุกทุกคนมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ มีเซนส์ว่าคนที่เข้ามา ร่วมกับเราเป็นเพื่อนเรา ทุกคนที่อยู่รอบตัวเราอ่ะ ใคร นะคะ ใครที่จริงใจกับเราและไม่จริงใจกับเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆที่พี่ June เอามาเสนอนะคะ วิธีดูยังไงคะ ดูว่าคนคนนี้จะเข้ามาสนิทกับเราเพื่อผลประโยชน์ หรือหลอกใช้เรานะคะ ข้อแรกเลยนะคะพี่ June list มาไว้ประมาณ สี่ห้า ข้อเหมือนเช่นกันนะคะพี่ June จะรวบรัดให้มันสั้นๆลงนะคะ เพื่อจะเป็นผลประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ วิธีสังเกตการกระทำนะคะก็คือ สีหน้านะคะ สีหน้าท่าทางที่เขาเข้ามา แสดงกับเรา คือ อย่างเช่นพี่ June ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย เรามีเพื่อนเยอะหรือเปล่า นะคะ เอาแค่กลุ่มเพื่อนนี่แหละค่ะ เรามีเพื่อนสิบคน ยี่สิบคน นะคะ สามสิบคน ที่เราบอกว่าเรามีเพื่อนเยอะ นะคะ เพื่อนที่เราบอกว่ามีเยอะ เราจับเราอ่าเราสัมผัสได้จริงๆหรือเปล่าว่าเขาอยากจะเป็นเพื่อนกับเรา หรือว่าเขามาคบเราเพื่อผลประโยชน์ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ไม่อยากได้อะไรมันก็ไม่คบกับเรา นะคะ ในยี่สิบคนนี้ มีคนจริงใจอยู่บ้างสักคนสองคนหรือเปล่า นะคะ ที่ไม่อยากได้อะไรจากเรา คือคุยแนะนำกันในทางที่ดีคบกันด้วยใจจริงๆ ปรึกษาปัญหานะคะ ในระยะเวลาที่ยาวนานนะคะ มีไหมคะ ใครบ้างที่เจอเพื่อนนะคะ ที่คบกันมานานนานนะคะ ห้าปี หกปี เจ็ดปี สามปี สี่ปี แล้วเพื่อนคนนั้นนะไม่เคยหายจากเรา ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม มีไหมคะ คือคำว่าเพื่อนมันเป็นวงกว้างนะคะ เป็นวงกว้าง คนที่เข้ามาหาเราอ่ะ มันต้องคิดว่าเราอ่ะ มีอะไรดีอยู่แล้วนะคะ ที่อยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนเรา อย่างเช่นเรามีหน้าที่การงานที่ดี เรามีอ่า เราไม่เดือดร้อนในการใช้เงินนะคะ หรือว่าเราค่อนข้างจะมี มีฐานะนิดนึงนะคะ แล้วก็เรามีเพื่อนเยอะ สามารถที่ปรึกษาอะไรกับใครได้หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตคนนู้นคนนั้นคนนี้ก็เราก็สามารถปรึกษาได้ และเพื่อนเราก็เข้ามา เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรา เพราะผลประโยชน์อันนี้หรือว่าเขาบริสุทธิ์ใจที่จะเป็นเพื่อนจริงๆนะคะ ท่าทางเขาแสดงออกมายังไงนะคะ ข้อแรกเลย เขาตั้งใจฟังเวลาคุณมีปัญหาหรือเปล่านะคะ ในยามที่คุณมีปัญหาแล้วคุณไปปรึกษาคนคนนี้ เขาแสดงท่าทียังไงกับคุณ ท่าทีที่แสดงให้รู้ว่าเขาไม่จริงใจกับคุณจริงๆ ก็คือเวลาเขานั่งฟังคุณอยู่ เขาแสดงท่าทางอึดอัด ตาเขาจะไม่มองมาที่คุณ ตาเขาจะมองออกไปที่อื่น แล้วก็ทำอย่างอื่น นั่งแงะนู่นงัดนี่ นั่งทำนั่นทำนี่เพื่อฆ่าเวลานะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้สนใจคุณเลยว่าคุณมีปัญหาหรือคุณมีอะไร คุณอยากจะระบายกับเขายังไง ก็คือว่าเขาให้คุณพูดพูดพูดออกมาโดยที่เขาไม่รับฟังเลยนะคะ นี่คือคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะ แต่กลับกันในยามที่คุณในยามที่ตัวเขามีปัญหา เขาก็จะมาคุยกับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณเป็นผู้ฟังที่ดี เขาก็เลยคบคุณเพราะตรงนี้ ถูกไหมคะ มีปัญหาอะไรก็ไอคนนี้แหละมาช่วยเหลือเราได้ ไอคนนี้แหละมันตั้งใจฟังจริงๆ แต่คุณไม่สามารถไปรับฟังไอ้คนคนนี้ได้นะคะ เพื่อนที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ถ้ามีคนประเภทนี้นะคะเข้ามานะ ตัดมันทิ้งออกไปเลยค่ะ เราไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องไปเสียใจอาลัยอาวรณ์กับคนประเภทนี้นะคะ เขาเป็นแค่กาฝากนะคะ ไม่มีความจริงใจตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะ สีหน้าท่าทางเวลาเขามานั่งปรึกษาคุณ กับสีหน้าท่าทางที่คุณไปปรึกษาเขานะคะ มันแสดงมันส่อออกมาว่าเขาทำพฤติกรรมยังไง ไม่ต้องไปเสียใจเสียนู่นกับคนประเภทนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เวลาคุณทำอะไรนะคะ เขามาขอความช่วยเหลือคุณแล้ว แต่อาจจะมีสักวันหนึ่งที่คุณปฏิเสธเขานะคะ คุณปฏิเสธเขามาว่า โอ๊ย วันนี้น่ะ ไปไม่ได้หรอก อย่างเช่น ยกตัวอย่าง เขามาขอร้องให้คุณไปช่วยเขาอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่คุณไม่ว่างนะคะ ทุกครั้งทุกครั้งอ่ะ คุณอาจจะว่างแหละไปช่วยเขาแหละ จนเขามีความรู้สึกว่า โอ๊ย ไอ้นี่น่ะมันพึ่งพาได้ตลอดเลย ไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณอาจจะติดธุระ แล้วก็คุณไม่สามารถไปช่วยเหลือได้ เขาจะแสดงพฤติกรรมยังไง เขาจะทวงบุญคุณทันทีค่ะ คนประเภทนี้จะทวงบุญคุณทันทีเลย โอ๊ย ทำไมทีเมื่อก่อนอ่ะ กูยังไปช่วยมึงได้เลย ทำไมตอนนี้น่ะ มึงไปช่วยกูไม่ได้วะ เสียเวลาจริงๆเลย คบมาตั้งนาน เขาจะพูดใส่ ใส่ ใส่คุณทันทีเลย โดยที่คุณไม่ได้มานั่งคิดอยู่หรอก ทำไมมึงถึงปฏิเสธกูไม่ช่วยกูล่ะ ตอนนี้ทีกูยังช่วยมึงเยอะแยะไปหมดเลยนะ เมื่อก่อนมึงจำได้ไหม เขาจะทวงนะคะ ทวงบุญคุณที่เขาเคยช่วยคุณไว้ว่าเขาช่วยอะไรคุณบ้าง แต่กลับกันคุณไม่เคยทวงบุญคุณอะไรจากเขาเลย คุณเต็มใจช่วยเหลือนะคะ นี่แหละค่ะ ที่เขาบอกว่า อยากจะได้อย่างเดียวไม่เสียอะไรเลยนะคะ คนประเภทนี้มีอยู่เยอะแยะนะคะ เกลื่อนกลาด ไม่จำเป็นต้องไปนับเพื่อนหรอกค่ะ เขาว่าเขาไม่ได้อยากจะมาเป็นเพื่อนกับเรา เขาแค่เห็นว่าเรามีผลประโยชน์ที่เขาอยากได้นะคะ เขาก็เลยเข้ามาอาศัยความเป็นเพื่อนนะคะ เป็นคนรู้จักสนิทกับเราเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องมานั่งเสียใจลำไรนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ นิ้วเน่าๆนะคะ ต่อไปนะคะ คือคนที่โผล่มา โผล่มาในยามที่เขาต้องการอะไรจากคุณ ยกตัวอย่าง เขาไม่ติดต่อคุณเลยสองปีสามปี นะคะ แต่อยู่ๆเขากลับมาติดต่อคุณ ติดต่อคุณเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่น มีเงินให้ยืมไหม ตอนนี้เดือดร้อนมากเลย นะคะ ช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ทั้งที่เขาหายไปตั้งนานแล้ว ในยามที่เขาสุขสบายเขาไม่ได้คิดถึงคุณ แต่ในยามที่เขาลำบากนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมาทันทีนะคะ คนประเภทนี้นะคะ คือ เพื่อนที่ไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุข คนที่ไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุข คือคนที่ เขาประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเราเคยรู้จักกันมาก่อน เขาก็จะบอกเอ้ยเย็นนี้นะ ไปหาอะไรทานกันหน่อย ฉลองนู่นฉลองนั่นฉลองนี่นะคะ คือเขาจะไม่หายออกไปจากชีวิตคุณ เขาจะอยู่ในทุกช่วงช่วงนะคะ ทุกช่วงในยามที่คุณยากลำบาก ในในช่วงที่คุณน่ะสุขสบาย ในช่วงที่คุณมีเงินมีทอง ในช่วงที่คุณน่ะขัดสนนะคะ คือคนประเภทนี้ที่เรียกว่าเพื่อนจริงๆนะคะ แต่ คนที่เข้ามาหาคุณในยามที่เขาต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง อันนั้นเขาไม่เรียกว่าเพื่อนหรอกค่ะ หายไปสามปีสี่ปีแล้ว เวลาไม่มีเงินก็โทรมาหาคุณ เวลาขาดนู่นขาดนี่ก็โทรมาหาคุณนะคะ นี่คือวิธีดูนะคะว่า คน ที่เขาเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ และก็หลอกใช้คุณ หลอกใช้เขาหลอกใช้คุณยังไง หลอกใช้นี่ก็หมายความว่า พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ตัวเองดูดีเอาไว้ก่อน เพื่อว่า ล่อให้คุณ เข้ามาในทิศทางของเขานะคะ อาจจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจ อาจเป็นผลประโยชน์ทางหน้าที่การงาน อาศัยคุณที่มีคนรู้จักเยอะๆนะคะ หลอกให้คุณเข้าไปทำอะไร ให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ถึงเวลาแล้วเขาก็จะมาแทงข้างหลังคุณนะคะ มีอยู่กี่ประเภทนะคะ การพูดการจา การสบตากับคุณ เขาแสดงความจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะ แล้วเขาจะใช้วิธีแยบยลนะคะ ในการพูดโน้มน้าวคุณนะคะ เพื่อ ที่จะให้ได้มาเพื่อความสำเร็จของเขานะคะ สังเกตจากการกระทำปัญหาที่ เวลาเขามีปัญหา มาปรึกษาคุณ คุณรับฟังเขา เขารับฟังคุณหรือเปล่านะคะ ท่าทีท่าทางหน้าตานะคะ ที่เขาพูดอ่ะ ถ้าคุณพูดกับเขาแล้วเขาแสดงอาการเบื่อหน่ายเนี่ยคือชัดเจนเลยนะคะ กลับมาสังเกตนะคะ พฤติกรรมคนที่อยู่ใกล้ตัวของเรานะคะ ว่าเขามีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเขามีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ ก็ให้ตัดเขาออกไปจากชีวิตได้เลยนะคะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปคบคนประเภทนี้นะคะ คบให้เสียสุขภาพจิต คอยแต่จะทิ่มแทงข้างหลังเรานะคะ ทำเมื่อเราเมื่อในยามที่เราประสบความสำเร็จ คนประเภทนี้จะอิจฉาตาร้อน เพราะเขาไม่สามารถทำได้ แต่เมื่อยามที่คุณตกอับหรือคุณตกต่ำ คนประเภทนี้จะหัวเราะเยาะคุณอยู่ในใจนะคะ ตีหน้าซื่อมือสะอาดนะคะ แกล้งเข้ามาแสดงความยินดีในเราสำเร็จเล็กๆน้อยๆ แต่ข้างในเมื่อไหร่กูจะทำได้วะ ทำไมมึงดีกว่ากูทุกอย่างนะคะ ให้ระวังคนพวกนี้เอาไว้นะคะ เพื่อนที่ดีก็คือเพื่อนที่คบกับเราได้ทุกระยะนะคะ ตั้งแต่ลำบากนะคะ จนกระทั่งไปถึงเราประสบความสำเร็จ เขาอยู่ในชีวิตของเราทุกช่วงวัยนะคะ อันนี้คือให้เป็นเพื่อนได้ แต่เพื่อนที่เข้ามาหาเราแป๊บๆแล้วหายไป แป๊บๆแล้วหายไป แล้วกลับมาเข้ามาแล้วอ้างความเป็นเพื่อน อันนั้นไม่ใช่เพื่อนค่ะ แค่คนรู้จักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ June ด้วยนะคะ และพี่ June จะนำคลิปดีๆ หัวข้อดีๆมาฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมสังเกตกันนะคะว่าคนไหนที่เข้ามาเพื่อผลประโยชน์และหลอกใช้คุณนะคะ ให้ดูดีๆนะคะ เอาคลิปนี้ไปดูได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ